กรณีที่มีการออกประกาศคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ค่ะใช้ตามอำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะเพื่อที่จะแทนกับกฎอัยการศึกซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะคะว่าจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือรองรับเพราะว่ามีรายงานจากฝ่ายความมั่นคงว่ายังมีสถานการณ์ที่ไม่เป็นที่น่าไว้วางใจจาก ห้า กลุ่มที่เตรียมจะสร้างสถานการณ์ทั้งยืนยันด้วยนะคะว่าการใช้อำนาจพิเศษเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์แล้วก็เดินหน้าในการปฏิรูปประเทศค่ะเราไปติดตามเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถามว่ามาตรา สี่สิบสี่ ที่ใช้อยู่ในบัดนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร มาตรา สี่สิบสี่ นั้นได้พูดถึงว่า ถ้าเกิดสถานการณ์ที่รุนแรงหรือมีความจำเป็นหรือมีเหตุการณ์พิเศษหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติสามารถที่จะใช้มาตรานี้ออกคำสั่งขีดเส้นใต้คำว่าออกคำสั่งคือไม่ได้นำมาตรา สี่สิบสี่ ไปใช้ตรงแล้วใช้ตรงไม่ได้ด้วยจะต้องไปออกคำสั่งและคำสั่งนั้นจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ที่จะสั่งกัน สมัยก่อนมาตราทำนองเนี่ยเขาจะเอาไว้ออกคำสั่งกรณีเดียว คือเพื่อที่จะระงับยับยั้งป้องกันปราบปราม ความไม่สงบเรียบร้อย เหมือนกับที่เราเคยพูดว่าเคยเอาไว้ใช้ยิงเป้าพูดอย่างนี้รุนแรงแต่ว่ามันก็เป็นความจริงอ่ะเพราะว่าสมัยก่อนเคยใช้มาตรานี้ในเรื่องของการ จับเองสอบสวนเองลงโทษเองตัดสินเอง แม้กระทั่งลงโทษประหารชีวิตเราก็เลยเกิดความรู้สึก ว่ามันเป็นมาตราที่รุนแรงเพราะมันเคยใช้ ถึงขั้นที่รุนแรงสูงสุดมาแล้ว แต่ว่าในมาตรา สี่สิบสี่ นั้น เป็นครั้งแรกที่เอาอำนาจพิเศษมาเขียนเพื่อไว้ใช้กับเหตุการณ์ อื่นๆนอกเหนือจากเหตุการณ์ที่เคยใช้มา รวมแล้วก็คือใช้กับเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งได้ในสามเหตุการณ์หนึ่งอาจจะใช้เพื่อการ สร้างความสามัคคีปรองดองถ้าหากว่ามาตรการที่จะสร้างความสามัคคีปรองดองปกติมัน มันช้าหรือมันไม่ได้ผล แล้วก็มีความจำเป็นต้องสร้างความสามัคคีปรองดอง หัวหน้าคสช.ก็อาจจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ นี้ออกคำสั่ง เพื่อที่จะทำให้เกิดความสามัคคีปรองดองขึ้นได้ ส่วนจะสั่งยังไงผมไม่ทราบเพราะเหตุการณ์มันยังไม่เกิด หรือกรณีที่สองคือใช้มาตรา สี่สิบสี่ สั่งเพื่อที่จะทำให้เกิดการปฏิรูปหรือเตรียมแนวทางไปสู่การปฏิรูป ปกติการปฏิรูปนั้นทำได้โดยไม่ต้องมายุ่งกับมาตรา สี่สิบสี่ แต่ถ้าหากว่าการปฏิรูปนั้นมันล่าช้า และมันอาจจะก่อให้เกิดอุปสรรค ความจำเป็นในการปฏิรูปมันสูง ก็อาจจะออกคำสั่งโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ สั่งอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อเป็นแนวทางที่จะไปสู่การปฏิรูปได้ หรือในที่สุดก็อาจจะใช้คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ นี้ เพื่อที่จะไประงับยับยั้งป้องกันปราบปรามการบ่อนทำลายการทำลายความสงบเรียบร้อยหรือความมั่นคงของชาติอันนี้คือมาตรการรุนแรงเหมือนกับในอดีตมันสมัยก่อนมันมีเพียงแค่เรื่องระงับยับยั้งป้องกันปราบปราม วันนี้มันก็ยังอยู่ในมาตรา สี่สิบสี่ เพียงแต่เพิ่มตัวเลือกอีกสองตัวสำหรับที่จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ คือใช้เพื่อการปฏิรูปหรือใช้เพื่อการสร้างความสามัคคีปรองดอง นั่นคือตัวกรอบกรอบ ทีนี้เมื่อถึงเวลาจะใช้จริงมันก็ต้องไปออกคำสั่ง ผม เข้าใจว่าตั้งแต่มีมาตรา สี่สิบสี่ มา หรือตั้งแต่คสช.ยึดอำนาจมาหรือแปรสภาพเป็นรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ได้เคยใช้มาตรา สี่สิบสี่ ออกคำสั่งไปแล้วหนึ่งครั้ง ก็คือออกคำสั่งเพื่อการขยายวาระ ของสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นที่ครบวาระแล้วตามปกติครบวาระแล้วก็ต้องไปจัดการเลือกตั้ง แต่เมื่อยังไม่สมควรจะจัดให้มีการเลือกตั้งทีนี้จะทำยังไง ก็ต้องให้เขาอยู่ต่อ แต่กฎหมายไม่ได้เขียนให้อยู่ต่อ ก็ต้องอาศัยมาตรา สี่สิบสี่ ออกคำสั่งให้อยู่ต่อก็เป็นนั้นว่า สามารถดำเนินการไปได้นั่นเคยสั่งมาแล้วเมื่อต้นเดือนมกราคมปีนี้ ความจริงที่มันยังอยู่ในแนวทางซึ่งคสช.คิดหรือรัฐบาลอาจจะเสนอแนะ เรื่องอย่างนี้ผมต้องใช้คำว่ารัฐบาลเสนอแนะเพราะว่าการออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลเป็นเรื่องของคสช.ถ้าคสช.ไม่คิดเองรัฐบาลก็อาจจะแนะเพราะรัฐบาลควักเอามาตรา สี่สิบสี่ มาใช้เองไม่ได้ คนจะเซ็นมาตรา สี่สิบสี่ นั้นจะใส่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ต้องใส่ตำแหน่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่อยู่ในท่อหรือกำลังคิดว่าอาจจะต้องงัดเอามาตรา สี่สิบสี่ มาใช้อีกต่อไป ก็คือใช้เพื่อแก้ปัญหาของประเทศ เพื่อสร้างความปรองดองหรือเพื่อ แผ้วถางทางไปสู่การปฏิรูป ไม่ได้ใช้เพื่อที่จะระงับยับยั้งป้องกันปราบปราม มันอยู่ในความคิดเวลานี้ ซึ่งท่านนายกก็ดีหัวหน้าคสช.ก็ดีซึ่งความจริงคือคนเดียวกันเนี่ยท่านอาจจะเคยพูดให้เราได้ยินมาแล้วหลายครั้ง เพียงแต่เป็นดำริยังไม่รู้ว่าจะใช้จริงไม่จริงนะครับ เช่นว่ากรณีปัญหาเรื่องการบินพลเรือน ซึ่งเกิดปัญหากับกรณี ไอ เค โอ หรือที่เรียกว่า ไอ ซี เอ โอ เนี่ย ซึ่ง กระทบต่อเรื่องการบินกระทบต่อการท่องเที่ยวกระทบต่อเศรษฐกิจไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยอาจจะต้องแก้ปัญหาโดยใช้มาตรการทางกฎหมายซึ่งอาจจะใช้เวลาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรายงานคณะรัฐมนตรีวันศุกร์นี้ว่าถ้าดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาให้เป็นที่พอใจแก่ ไอ เค โอ อาจจะต้องใช้เวลาประมาณแปดเดือน นั้นถ้าแปดเดือนนั้นเรายังแก้อะไรไม่ตกอาจจะประสบปัญหาเรื่องการถูกสั่งให้หยุดเที่ยวบิน ตรงนี้ก็อาจจะต้องเดือดร้อนกลับมาใช้มาตราสี่สิบสี่เพื่อแก้ปัญหาเพื่อเร่งเวลาที่แทนที่มันจะเป็นแปดเดือนให้ลงมาเหลือภายในไม่กี่วันไอ้อย่างนี้ก็ อาจจะบอกว่าใช้เพื่อการสร้างสรรค์ก็ได้นี่เป็นดำรินะครับไม่แน่ว่าจะใช้เพราะขณะนี้ให้กระทรวงคมนาคมไปคิดว่าสามารถจะสั่งหรือทำอะไรเองได้โดยไม่ต้องมายุ่งกับมาตราสี่สิบสี่ได้หรือเปล่าถ้าได้ก็ทำไปเถอะอย่ามา ใช้มาตราสี่สิบสี่บ่อยนักเลย หรือกรณีที่ก็อยู่ในท่อและอยู่ในความคิดว่าเมื่อรัฐบาลมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งมันก็มีอุปสรรคปัญหาบางอย่าง บางทีการแก้ปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นถ้าใช้มาตรการตามปกติอาจจะใช้เวลา แรมปี ถ้าใช้มาตราสี่สิบสี่ซึ่งก็ไม่ทำให้เดือดร้อนเสียหายแก่ใครเพียงแต่เร่งกระบวนการบางอย่างในทางบริหารเนี่ย มันอาจจะทำให้เร็วขึ้นได้ก็อาจจะต้องเอามาใช้นี่ก็อยู่ในท่ออีกเรื่องหนึ่งรวมทั้งเรื่องอื่นๆอีกสองสามเรื่องที่กำลังคิดซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไปใช้แก่ในกในขอหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการใช้เพื่อแก้ปัญหาสถานการณ์บางอย่างเพราะมีอุปสรรคขัดขวางเท่านั้น อย่างไรก็ตามล่าสุดมาถึงบัดนี้มันก็มีเรื่องกรณีที่ต้องมีการยกเลิกการประกาศใช้กฎอัยการศึก กฎอัยการศึกนั้นเป็นการประกาศตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกซึ่งออกมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกนั้นมันวางเป็นหลักไว้เท่านั้นเหมือนกับมาตรา สี่สิบสี่ ที่วางเป็นหลักเวลาจะใช้จริงก็ต้องมาประกาศมาตรา สี่สิบสี่ เวลาใช้จริงต้องออกคำสั่งชั้นใดพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกเวลาจะใช้จริงก็ต้องมาออก ประกาศใช้กฎอัยการศึกชั้นนั้น ซึ่งตอนประกาศนั้น ทหารท่านอาจจะออกประกาศของท่านไปเองก่อนได้ เพราะว่าการประกาศมันเป็นเรื่องฉุกเฉินเร่งด่วน แต่ถ้าต้องประกาศใช้ทั่วราชอาณาจักรอันนี้จะต้องเป็นพระราชโองการ ส่วนการยกเลิกกฎอัยการศึกแม้ยกเลิกบางพื้นที่หรือยกเลิกทั่วประเทศก็ต้องทำเป็นประกาศพระราชโองการเสมอ เพราะก็ถือว่าตอนประกาศใช้อาจจะไม่มีเวลา ต้องเร่งแต่ตอนเลิกมันมีเวลาก็เลยต้องมาทำเป็นประกาศพระราชโองการบัดนี้มีประกาศพระบรมราชโองการให้ยกเลิกการประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วประเทศเรียบร้อยแล้ว ปัญหาก็เกิดขึ้นว่าเมื่อมีการยกเลิกการประกาศใช้กฎอัยการศึกเราจะปล่อยให้เกิดภาวะนิ่งๆอย่างนี้ต่อไปหรือควรจะมีมาตรการใดมารองรับ มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์สิครับทีนี้ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรหรือไม่ ผมไม่แน่ใจว่าท่านรัฐมนตรีท่านอื่นในรัฐบาลบางทีอาจารย์รัฐมนตรีสุวพันธ์ท่านเคยได้พูดไปหรือยังเพราะว่า ท่านมี การข่าวรายงานข่าวซึ่งก็รายงานรัฐบาลอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้วและรัฐบาลก็ได้รับทราบรายงานนั้น รายงานนั้นบางทีก็ส่งให้รองนายกรัฐมนตรีทุกคนได้รับทราบว่า มันมีสถานการณ์สำคัญที่ทำให้ดูจะไม่เป็นที่วางใจอยู่หลายเหตุการณ์เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องการกระทำความผิด ที่กระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ การกระทำความผิดที่กระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือการใช้อาวุธปืนดอกไม้เพลิงวัตถุระเบิดอาวุธสงคราม ซึ่งก็ดูจะมีความรุนแรงอยู่ในบางพื้นที่ รวมทั้งการฝ่าฝืนประกาศหรือคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่เคยประกาศไปก่อนนี้ ไม่ใช่มาประกาศใหม่นะ ประกาศไปก่อนนี้แล้ว แล้วก็มีการฝ่าฝืน แต่ความผิดพวกนี้อาจจะเป็นความผิดเล็กน้อย ที่ถือเป็นความผิดรุนแรงก็คือความผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่นกรณีการหมิ่นพระเดชานุภาพตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หรือความผิดต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือความผิดตามกฎหมายอาวุธปืน วัตถุระเบิดวัตถุสงคราม พวกนี้เป็นเรื่องรุนแรงที่มีอยู่ แล้วก็กล่าวโดยสรุปก็คือมีเหตุการณ์อยู่ สี่ห้า เหตุการณ์ที่ทำให้สถานการณ์อาจจะยังไม่เป็นที่วางใจ หนึ่งก็คือ อาจจะมีผู้สูญเสียอำนาจทางการเมืองในอดีต บางคนอาจจะก่อความไม่สงบเรียบร้อยขึ้น อันนี้คือรายงานข่าวว่ายังมีอยู่ สองก็คือกลุ่มทุนกลุ่มเศรษฐกิจหรือกลุ่มมีอิทธิพล ที่ได้รับผลกระทบจากการจัดระเบียบสังคม แล้วก็ก่อความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางธุรกิจของตน อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง สามก็คือกลุ่มซึ่ง รู้ว่าเหตุการณ์กำลังจะเข้าสู่รถแมประยะที่สามคือเตรียมที่จะเกิดการจัดการเลือกตั้งการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการก่อความไม่สงบเรียบร้อยบางอย่างขึ้นในบางพื้นที่ กลุ่มที่สามนี่ต่างจากกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งเป็นเรื่องของกลุ่มที่เสียอำนาจในอดีตซึ่งอาจจะมีไม่มากนักกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มที่ฉวยโอกาสสำหรับที่จะเกิด ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอนาคตเข้าสู่รถแมประยะที่สามก็อาจจะสร้างสถานการณ์อะไรบางอย่างกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มสร้างสถานการณ์ให้เกิดความไม่เรียบร้อยขึ้นพวกนี้อาจจะไม่ได้มีเจตนาทางการเมือง แต่เจตนาอาจจะเป็นในเรื่องอื่นแล้วก็กลุ่มที่ห้าซึ่งอาจจะไม่มีจำนวนมากนักแต่ก็มีอยู่ประปราย คือกลุ่มที่รู้สึกว่าตัวเองได้รับการกระทบกระเทือนได้รับความเดือดร้อนได้รับความไม่เป็นธรรมกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มสุจริตแล้วก็ไม่มีเจตนาในทางการเมืองแอบแฝงก็ได้ แต่ได้รับผลกระทบบางอย่างได้รับความเดือดร้อนรู้สึกว่าได้รับความไม่เป็นธรรมสองมาตรฐานหรือเดือดร้อนในทางเศรษฐกิจสังคม ก็อาจจะระบายบางคนมีวิธีระบายโดยทางอื่นแต่บางคนอาจจะระบายโดยการก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้น วางระเบิดบ้างอะไรบ้างพวกเหล่านี้ก็จัดเป็นกลุ่มที่ห้า ห้ากลุ่มนี้แต่ละกลุ่มจำนวนอาจจะไม่ได้มากมายแต่ว่าเมื่อรายงานว่ามันมีอยู่มันก็เท่ากับเป็นการ ยืนยันเหตุการณ์ว่าอาจจะเกิดความไม่เรียบร้อยขึ้นได้ซึ่งหน้าที่ของรัฐบาลหน้าที่ของคสช.ก็คือต้องรักษาความสงบเรียบร้อยในประเทศ อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่ท่านนายกใช้คำว่าก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมประเทศไทยมีลักษณะเหมือนคนที่ป่วยไข้เลือดไหลออกเราไม่ต้องการให้ภาวะเลือดไหลออกนั้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งก็จำเป็นต้องมีมาตรการกันไว้ดีกว่าแก้